ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตระคุณชันชัยมีอาการเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากเมื่อไหร่อย่างไรครับประมาณเจปีที่แล้วครับผมครับอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากการฉี่กระปิกระปอยอยนะฮะแล้วกลาคืนก็ลุกมาฉี่บ่อยอนะครับสุขภาพ ปกติดีปกติดีครับไม่มีอาการอย่างอื่นไม่มีโรคประจําตัวอย่างอื่นอ๋อไม่มีฮะมีมีไหมฮะไม่มีครับมีการตรวจสุขภาพประจําปีไหมฮะมีครับมีปีละครั้งปีละครั้งครับนะฮะล่าสุดที่เป็นก็คือเมื่อปีห้าสามปีห้าสามกับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะสี่สิบไอ้โทษดีห้าสิบหายไปสิบเลยนะฮะ ห้าประมาณห้าสิบหกครับห้าสิบหกนะก็เป็นปกตินะฮะอาจารย์ฮะสำหรับผู้ชายวัยสักห้าสิบขึ้นค่ะเป็นปกติค่ะเป็นแทบทุกคนเลยค่ะแทบทุกคนนะฮะไอต่อมลูกหมานี่จะมาค่ะแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะก็เอ่อพอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะฮะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอะนะคะครับมันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะผู้ผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมาค่ะส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของวัยทองมากกว่าครับเต้านมบ้าง เออไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นอาการเรื่องมาจากวัยทองคือฮอร์โมนเพศหมดอ๋อที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะอ่ะเศจของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิดกระปล่อยครับมันมันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะก็สังเกตคือกระปิดกระปลอยคือฉี่ฉี่แล้วไม่ไม่ไม่สุดดีอืมอืมแล้วก็หยดติ้งติ้งแล้วก็ฉี่บ่อยอ่อฮะครับวันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะก็เข้าห้องน้ําบ่อยก็วันประมาณสิบกว่าครั้ง คือปวดก็เข้าครับปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออกใช่ครับใช่แล้วก็ต้องเดินออกมาก็เดินออกมาเขาปกติก็าทำอ่าฮะครับอ่าฮะแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหมอั้นอั้นไม่ได้อั้นไม่ได้เลยอั้นไม่ได้เอ่ปวดยังไงต้องเข้าต้องเข้าถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อย <anca> ก็ฉ <pavement S 2> ี่ก็ปิกปอยเหมือนกันกลางดึกอย่างนี้อ่านคืนหนึ่งประมาณสามถึงสี่ครั้งโอ้โห oh สงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไรก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ได้สงสัยแล้วเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาพทุกอ่าประจำปีทุกครั้งอ่า uh huh. ป,ปีปีละครั้งอนะฮะ uh huh. ปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า P.S.A ใช่ไหมฮะค่า P.S.A มันสูงขึ้นซึ่งมันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไร เป็น uh, prostate specific antigen ค่ะเป็นค่าที่บอกถึง uh, ความผิดปกติหรือสภาพของต่อมลูกหมากอะค่ะอออตอนนั้นไปตรวจแล้วตรวจแล้วก็ปกติก็จาก0ถึง4คนปกติไม่เกิน4ใช่ไหมครับไเกิน4อ่มผมก็ขึ้นไปถึง6ถึง6ถึง 6, ง 6. ก็ 6. ก็ไปตรวจก็ทางทางโรงพยาบาลบอกว่าแนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทางอืม ผมก็ไปหาหมอเฉพาะทางทางไหนฮะทางทางยูโรโลจีค่ะเราบอกแค่นี้ฮะอ่าเขาส่งตัวไปอีกแผนหนึ่งว่างั้นอ่าฮะเขาก็ไปไปเช็คก็ข้าวมาก็เป็นเป็นเจ็ดลาเป็นเจ็ดแล้วก็หมอก็ให้ยาแก้เสพมาแก้เสพกับยาก็ขยายท่อปัสสาวะนะครับ เอก็ทานได้ก็หมอนัดอีกสามเดือนมาตรวจครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้นเบื้องต้นก็กินก็จากจากเจ็ดก็ลงมานิดหน่อยครับก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิมอืมนะฮะเสร็จแล้วก็ก็นัดไปอีกสามถึงหกเดือนครับก็ไปตรวจก็ยังเหมือนเดิมอีกขึ้นไปเป็นสิบสามแลยโอ้โหขนาดกินยาแล้วนะอะ ก็ขึ้นไปสิบสามหมอบอกว่าตอนโทษทีตอนตอนช่วงที่หกที่เจ็ดเนี่ยทางทางหมอก็มีตรวจเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจคือก็สงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอ่าใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติอืมปกติครับแต่แล้วก็ก็ให้ยามาทานเหมือนเดิมแต่ค่านั้นกลับสูงขึ้นสูงขึ้นถึงสิบสามสิบสามเมื่อเดือนเมษาอ่ามีนาปลายบานปีปีห้าสาม เฮ้ยห้าสามใช่ครับก็ผมว่าหมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่ไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็คือตัดตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่งผมก็ไปขอขอไปเที่ยวก่อนในสาสงกรางก็กลับมาหลังจังจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดูเจออาจารย์หมอกับเจอดรเสรีครับ ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคําเดียวก็คือคำคำว่าสมดุลร่างกายอืการปรับสมดุลของร่างกายอืคือถ้ามันเหมือนเหมือนกษัตริย์จีนนะหญิงก็อยางให้มันเท่ากันครับก็คือถ้ามันสมดุลซะมันก็หายปกติมันก็หายปกติอันนั้นคือคําที่คุณชันใช้ประทับใจประทับใจนผมก็ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิดก็มาที่นี่เลย เดี๋ยวผมถามนิดนึงย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ยต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหนหมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเฉลี่ยชั่ยวโมงต้องเข้าชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าใช่ใช่เพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาที่มาที่โอเปอเรชั่นบิมครับก็รับรับประทานก่อน ตอนตอนเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดอันนี้คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า P.S.A ของคุณเนี่ยไปถึงสิบสามมันไปถึงสิบสามสิบสามแล้วหมอฟันทงว่าเป็นอะไรเรื่องฮะไม่ไม่ไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่ครั้งหนึ่งตัดอีกทีหนึ่งเพราะค่าเหมือนเพิ่มขึ้นไปสูงอ่ามันมันขึ้นเรื่อยๆฮะคือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วยใช่ใช่ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมปัสสาวะกระปิกระปอยลุกขึ้นมากลางดึกปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุด กลาคืนนี่ลุกมาประมาณสี่ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะแต่ในใจลึกๆกลัวไหมก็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 กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็นอืมนะฮะอาจจะเป็นพรค่ามันมันสูงขึ้นเรื่อยๆฮะอืมมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอค่า P.S.A ที่อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ครัอ มันมันแล้วแต่คนอนะ่ะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะอ๋อคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งซึ่งคุณชันชัยคงพอจะทราบครับใช่ครับก็เสียวๆอยู่ครับอ่าเสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบิมหวัง<า>ว่าอะไรฮะก็ตัดสินใจซื้อเลยะฮะอืมก็เข้ามาก็ก็คือประทับใจคำคำนี้เองะฮะว่า ความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหิงกับหยางถ้ามันเท่ากันโครคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีอ้าในเมื่อ,อนนเรา่อันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นนะ่ะคุณทานยามาแล้วทานยาก็จาทางทางคุณหมอให้มาอืมอืมซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากจากผลไม้อ่ามันไม่มีสารเคมีไม่มีสารเคมีผมก็ตัดสินใจซื้อทานเลยคือยาที่หมอให ไม่ให้ผลในทางบวกถูกไหมอ่าผมพูดถูกนะ,ะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้นครับใช่ครับถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่งทางเลือกใช่ครับก็เลยเข้ามาหาลิตารณ์โอเว์ชั่นบิมใช่ครับเสร็จแล้วทานยังไงฮะเริ่มต้นก็เช้าก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงสองเม็ดครับก็ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงสองเม็ดสองเม็ดครับอ่าฮะ ทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีความไม่ปกติเกิดขึ้นในร่างกายก็ตรงตรงนั้นก็ประมาณสามเดือนสามเดือนคือผมก็ไปหมอนัดเช็คอีกทีคือไปไปพิสูจน์ว่าโอเคมันมันได้ผลไหมคือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมก็ไปไปตรวจกับหมอคนเดิมค่าลดลงเหลือสี่กว่าจากสิบสาม สิบสา,ามนี่คือตัวเลขหลังสุดอที่คุณหมอจ่ายยาให้แลวค,คุณครู้ผลยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อครับถูกไหมฮะครับพอรับประทานบิมไปได้สามเดือนครับถูกไหมฮะก็อยากพิสูจน์ว่าเอ้ยมันมันได้ผลไหมก็ไปนัดหมอระหว่างสามเดือนมีทําอะไรไหมฮะไม,มะไม่มีฮะไม่มียาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะอ๋อไม่ไม่ไม่ได้ทานก็ไม่ทานด้วยไม่ทานเลยทานแต่บิมอคือจะ พิสูจน์ว่าโอเคถ้า,ถายาของหมอกับบีมร้อยเนี่ยอืมอืมมันอ,อตัว,ตวเป็นเป็นตัวไหนทานสูตรสีอะไรครับสีเขียวฮะสีเขียวสามเดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลยไม่มีฮะไม่มีคือเวลาที่เราเราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายหคนชอบทําวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อภัยเองเนี่ยจะแนะนําอยู่สเสมอว่าไม่ควรทําถูกไหมอาจารย์ครับนะฮะอ่ะ เสร็จแล้วสามเดือนผ่านไปค่า p s a ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของไอต่อมลูกหมากลดเหลือสี่จุดนิดหน่อยฮะอันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีกฮก็อ่านอ่านจากอาจากค่านี้จากค่านี้อ้าวถามอาจารย์พิเชษครับถามว่าทําไมมันถึงลดครับครับก็จริงๆผมผมเรียนว่าอย่างนี้ผมก็เคยมี p s a สูงนะแล้วผมก็กินเม็ดดึงสองเม็ดปีนึงผมก็ลดลงมาได้ ในน่ปีเม็ดสเม็ดเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างโกรีเนีนีตอนนี้ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันทําไมถึงลดนะแต่นี้รเราเข้าใจแล้วล่ะเพราะเราได้มีการเจาะเลือดของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันนะฮะแล้วก็พบว่ามันมีปริมาณของ th1 เพิ่มขึ้นครับซึ่งจะไปกด th2 นะครับขณะเดียวกันก็มีปริมาณของ th2 เพิ่มขึ้นซึ่งก็ไปกด th2 เหมือนกัน th2 ก็คือเม็ดเลือดขาวนะฮะซึ่งแต่ทาให้เกิดอาการอักเสบนี่แหละ เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองแล้วแล้วอาการของโพสต์ r เต g กร n นเนี่ยคือทอมลูมหลากอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบที่เป็นผลจากการที่มีเม็ดเลือดขาวทีเมากเกินไปนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เราก็จะลดลงนะครับลดลงซึ่งมันเป็นมันเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นอาการตามวัยใช่ไหมใช่ครับอาการตามวัยครับอันนี้อาจารย์ตอบได้แล้วเพราะไม่ได้บอกว่าสั่งใช้ยา เดี๋ยวอาจารย์อภัยก็ตอบแล้วฮะไม่มีลูกหมากตอบไม่ถูกที่จริงต้องอาจารย์พิเชฟเป็นคนตอบเนะพราะอาจารย์พ่เชฟพอเจอเรื่องมะเร็งอะไรนะหลังไข<า>่แกก็จะตอบไม่ถูกคืออันนี้มันเป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นเสมอในผู้ชายที่สูงอายุข,ขึ้นซึ่งถ้าต่อมลูกม,มันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมอนเพศอ,อย่างที่บอกเนี่ยนะฮนะ,ะมันทําให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายโตขึ้นพอขยายโตขึ้นมันก็ไปเบียดบังท่อ ท่อป like bon so ัสสาวะมันก็เลยทําให้ปัสสาวะลําบากมันก็จะปวดปัสสาวะบ่อยเพราะว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาไปถ่ายออกเนี่ยมันจะออกไม่ไม่หมดออกไม่สุดเพราะว่ามันโดนเบียดบางมันยางถูกบีบเอาไว้ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าปัสสาวะไม่หมดแล้วก็เหลือค้างอยู่นะมันก็จะหมักหมมนะฮะมันก็จะติดเชื้อพปติดเชื้อปั๊บมันก็เกิด ต่อมลูกหมากอัะเสษนะครับซึ่งก็นําไปสู่อาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอาการเจดนี้เวลาที่รู้สึกเป็นแล้วก็พยายามจัดการให้ให้หมดไปจะเร็วที่สุดให้เร็วที่สุดดียดีที่สุดอย่างกรณีของคุณชาชัยนิทานถึงสามเดือนผมผมคิดว่าสามเดือนรู้สึกจะนานจังครับก็อาจจะผมผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าผลิตภัณฑ์ออปเปอเรชั่นของเราทุกตัวเนี่ยช่วยอาการต่อมลูกหมาก ผิดปกติได้นะครับทุกตัวเพราะมันมีรถลดทีเเกือบทุกตัวตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับจริงๆผมก็ไม่เคยเปรียบเทียบนะเอาแต่ละตัวมเปรียบเทียบแต่คิดว่าจากการที่เราดูผลการทดสอบเนี่ยน้ำมัคุดอาจจะดีที่สุดน้ำมคุดเพราะมันเป็นรถลดเพิ่ม TS1 แล้วก็เปรถลด2แล้วขณะเดียวกันก็คพอ่มทีเร,ร,รกูลเลเตอร์เป็นรถลด2ด้วย <S <S แล้วก็เป็นตัวที่อาการลดอ,อ,อาการอักเสบได้ดีขึ้น, <S <S นแต่คุณชานชัยนี่กินแคปซูลสีเขียวก็จะได้อย่างอื่นขึ้นมา นะอย่างอื่นก็คือความแข็งแรงรนะผิวสวยหน้าสายจิตใจสบายกินได้นอนหลับเนาะใช่ครับเยอะแยะเลยตามมาเยอะแยะนะครับ <S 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 ทุกวันนี้เชื่อเลยเชื่อเลยฮะเชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ